الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก่อนอื่นก็ต้องขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ได้ทรงทำให้เราได้มีชีวิต ได้มีลมหายใจ และได้อยู่ในและได้อยู่ในแนวทางของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลฮัมดุลิลลาห์ครับท่านพี่น้อง วันนี้เนี่ยผมจะมาให้ความรู้กับท่านพี่น้อง ในหนังสือกายพันธุ์ประพันธ์โดยอาจารย์อดัมพรภาพงาม ในเรื่องของการแบ่งปัน สำหรับผู้ที่มีความรู้แล้ว ส่งเสริมให้มีการถ่ายทอด และการเผยแพร่สัจธรรม ความรู้นั้น ต่ออัลลอฮ์ ความรู้นั้นต่อต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ทรงตรัสไว้ในอายะอัลกุรอานว่า อินนัลลซีนะยักตุมูนะมาอันซัลนามินัลบัยยินัต วัลฮุดามินบะดีมาบัยยะนะ ลินนาซิฟิลกิตาบอุลัยกะยัล อุนุฮุมุลลอฮุวะยัลอุนุน
ويلعن.
วะยัลอานุฮุมุลลาอินูน ความว่าแท้จริงบรรดาผู้ที่ปิดหลักฐาน อันชัดเจนเนี่ย และข้อแนะนำ อันถูกต้องที่เราได้ให้ลงมา หลังจากที่เราได้ชี้แจงมันไว้แล้วในคัมภีร์ สำหรับมนุษย์นั้นชนเหล่านี้แหละ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงขับไล่พวกเขา ให้พ้นจากความเมตตาของอัลลอฮฺ และผู้สาปแช่งทั้งหลาย ก็จะสาปแช่งพวกเขาด้วย ยะยาไอยาอัยฮุรรอซูลุบาลิกมาอุซิยอิลัยกะมิร็อบบิก วะอิลลัมตัฟอัล ฟะมาบัลลักตะริซาละตะวัลลอฮุยะซิกุ วัลลอฮุยะซิมุกะมินันนัสอินนัลลอฮะลายะฮดิลกอมัลกาฟิลีน ความว่ารอซูลเอ๋ย จงประกาศสิ่งที่ถูกประทานลงมา แก่สู่เจ้า จากพระเจ้าของเจ้า และถ้าเขามิได้ปฏิบัติ เจ้าก็มิได้ประกาศ ประกาศสารของพระองค์ แล้วอัลเลาะห์นั้นจะทรงคุ้มกัน ให้เจ้าให้พ้นจากมนุษย์ แท้จริงอัลเลาะห์จะไม่ทรงแนะนำพวกเขาที่ปฏิเสธ การถ่ายทอดและการบอกต่อความรู้ถือเป็นความจำเป็นแก่ผู้ที่มีความรู้แล้วทั้งหลาย เล่าจากท่านอุสมานอิบนุอัฟฟานได้กล่าวว่า ท่านนบีได้กล่าว ความว่าบุคคลที่ดีที่สุดในบรรดาพวกเจ้า คือผู้ที่ศึกษาอัลกุรอาน และผู้ที่สอนอัลกุรอาน ท่านฮาฟิซอิบนุฮะญัรได้กล่าวว่า มิต้องสงสัยเลย แท้จริงผู้ที่มีทั้งสองอย่าง ศึกษาอย่างถ่ายทอดนั้น คือเขาสมบูรณ์ ศูนย์คือเขาสมบูรณ์พูนสุขในตัวของเขาเอง และทำให้ผู้อื่นมีความสุข ไปด้วย และจะไม่ใช่ผู้ที่ประเสริฐที่สุดได้อย่างไร เล่าจากท่านอุมัร อิบนุอับดุลอาซีซว่า แท้จริงท่านอุมัรได้เขียนหนังสือถึงท่านอบูบักร อิบนุ ฮัสมินมีใจความว่า จงพิจารณาใคร่ครวญในหะดีษของท่านรอซูล ของศาสดา และจงบันทึกสิ่งเหล่านั้น เพราะฉันกลัวเหลือเกินว่าวิชาความรู้นั้นจะเลือนหายไป และบรรดานักวิชาการจะสูญสิ้นไป จงอย่าได้รับสิ่งใดนอกจากหะดีษ ของท่านรอซูลเท่านั้น และจงถ่ายทอด หรือเผยแพร่จงสร้างวงแห่งการศึกษา และศึกษาจนกระทั่งผู้ที่ไม่มีความรู้กลายเป็นผู้รู้ได้ เพราะแท้จริงความรู้ จะไม่ทำลายท่านถึงแม้ว่าท่านจะทำลาย จะทำลายนั้น จะมาในรูปแบบมองไม่เห็นก็ตาม ท่านตอฮาร์อิบนู มาซาฮิมได้กล่าวว่า สิ่งแรกของวิชาการนั้นคือการนิ่งเงียบ สอง การฟัง สาม การปฏิบัติ สี่ คือการถ่ายทอดเผยแพร่และสั่งสอน ท่านอับดุลลอฮ์อิบนู อิบนูอัลมุบารักได้กล่าวว่า บุคคลใดที่ตระหนี่หวงแหนความรู้ของเขา เขาจะประสบสามอย่างด้วยกัน นั่นคือหนึ่ง วิชาความรู้จะหายจากเขาไป หรือเขาจะหลงลืมไป หรือไม่ก็เขาจะตามเพียงผู้ที่มีอิทธิพล เล่าจากอิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวว่า จงเสวนาพร่ำสอนหะดีษของท่านศาสดา แท้จริงสิ่งนั้นจะทำให้กลุ่มหนึ่งส่องส่องแสงสว่าง ให้อีกกลุ่มหนึ่ง เล่าจากอับดุลลอฮ์อิบนุชัดดัด ว่าแท้จริงชายคนหนึ่งได้ถามเขาจาก หะดีษของนบีได้กล่าวว่า โอ้ความเมตตาของอัลลอฮ์ จง จงประสบแด่ท่านมากเท่าไหร่ แล้วที่ท่านให้หะดีษของท่านนบีมีชีวิต มีชีวิตในหัวใจของฉัน จงรักษาความรู้ให้พ้นจากความโง่เขลา จงระวัง จงระวังรักษาการถ่ายทอดความรู้โดยไม่มีโดยไม่วิเคราะห์สภาพสังคม หรือผู้ฟังความรู้ มิใช่สินค้าที่มีราคาเพียงแค่ ต้องการขายออกไปเท่านั้น ความรู้คือความยิ่งใหญ่แห่งการดำเนินชีวิต และความรู้มีหลายระดับขั้นตอน บางครั้งความรู้ ขั้นสูงถูกนำเสนอในสถานการณ์ที่ ผู้รับการศึกษามีระดับการศึกษาที่ขั้นต่ำ ขนส่งให้ผู้รับเข้าใจ ได้ไม่แตกฉานและเกิดความสับสนในการบอกต่อหรือการขยาย หรือการขยายความรู้ ดังนั้นจำเป็นที่การถ่ายทอดความรู้นั้นผู้ถ่ายทอดต้องวิเคราะห์สภาพ ของผู้ฟัง ให้ผู้ฟังเหมาะสมกับสิ่งแวดล้อมของเขา ที่เขาที่ความรู้นั้นอยู่บนหลักการของศาสนา เช่นว่าบ้านเมืองมีแต่ความสุข ปราศจากสงคราม อิสลามทำอิบาดะห์ผู้คนสามารถสักการะต่ออัลเลาะห์ในสภาพที่เป็นอิสระ แต่หากนำคำสอนเรื่องราวที่ทำให้เกิดการสู้รบทางด้านศาสนานั้น ก็อาจจะทำให้สถานการณ์ที่จะเรียกร้องผู้คนอย่างสันติ เกิดการต่อต้านอย่างรุนแรง และในที่สุดก็อาจทำให้เกิดความเสียหายระหว่างมนุษย์ก็เป็นได้ ความรู้คือความสำคัญที่มีส่วนทำให้ดุนยาใบนี้ สงบสุขได้อยู่อย่างสันติได้ เช่นนั้นแล้วความรู้จึงจำเป็นในการถูกเผยแพร่ ถูกส่งเสริมให้บอกต่อ จงอย่าเก็บความรู้ปิดบังเอาไว้ ท่านอาลี รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่า จงบอกต่อแก่ผู้ที่แก่ผู้คนในสิ่งที่พวกท่านรู้ หรือพวกที่ท่านหรือพวกท่านชอบที่จะเป็นกลุ่ม ที่มดเท็จต่ออัลเลาะห์และรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของพระองค์ ผมก็ขอฝากเอาเพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์